รอบที่ สาม สนับสนุนโดยนมเปรี้ยวดัสมิลเมจิกเบอร์รี่ น้ำนมข้าวก็งอกวีฟิต ไฮลักซ์ลีโวดีให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า
กลับมาแล้วครับ GAMESHOW NAJA ฉันมาแล้วจ้ะนะครับ ในรอบที่สามนี้นะครับ รอบที่สามของเราแล้วแต่ดวงนะครับ ตอนนี้ทั้งสามคนแต้มต่างกันค่อนข้างลิบลับเลยทีเดียวนะครับ คุณหมี สองหมื่น นะครับ คุณปืน หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ และคุณโอเว่น หนึ่งพัน นะครับ มีสิทธิ์ตีตื้นได้ตลอดเวลาเพราะแต้มเรามีอู้ฟู่เหลือเกินในรอบนี้นะครับ สูงสุดถึง หนึ่งแสน แต้มเลยทีเดียวนะครับ มาดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะเล่นอะไรกันนะครับ เมื่อกี้เราเล่นลุ้นข้ามโลกไปแล้วนะครับผม
ผม
เราเล่นลุ้นข้ามโลกกันไปแล้ว มาดูซิว่านะครับ จะเป็นยังไงกัน เอ้า เอาลุ้นข้ามโลกเป็นของมีเดีย เดี๋ยวเราไปเล่นเกมของมีเดียอีกหนึ่งรายการที่ไม่ใช่ลุ้นข้ามโลกกันนะครับ
ปิดดีกว่า
อ่า ถึงแม้ว่ามันจะเลยช่วงเวลาประมาณนึงแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรเราจะเล่นมีปัญหาอะไรไหม เที่ยงวันกันเองครับ มีเดียเหมือนกันนะครับ อ่ะ มาดูตรงนี้มีทั้งหมดนี่ โอ้ยังไงเนี่ยคุณยูโร
ง่ายๆ เกมนี้ สิบหกแผ่นป้าย
อืม
ในที่วันกันเองมันจะให้เปิดป้ายแล้วสะสมคะแนน
ครับ
ในนี้ก็มีคะแนนเนี่ยสิบถึงสี่สิบอย่างละสี่แผ่น
อืม
ง่ายๆเลย คุณเลือกสี่แผ่น แล้วสะสมคะแนนกัน เบอร์ได้เท่าไหร่ คูณสามร้อยเป็นแต้มใส่ ได้เท่าไหร่สี่แต้มรวมกัน คูณสามสิบไอ้คูณสามร้อยเป็นคะแนนสะสม แต่ถ้าคุณโชคดีมากสี่ใบคุณได้ร้อยหกสิบเอาไปเลยหนึ่งแสน
โอ้
เบอร์ได้เหมือนกัน ก็คือหมดเลยนะ ต้องเหมือนกันหมดสี่สิบหมดเลยสามสิบยี่สิบยี่สิบไม่ได้นะ
อืม คุณต้อง
อ่า
ถ้าคุณอยากได้แสนแต้ม คุณต้องมุ่งสี่สิบ
อืม
เท่านั้น เพราะมันมีอย่างละสี่เลยนะครับ
เปิด อ่าโอเคมา วันนี้คุณฟุกไปเปิดบ้าง
อ่ะ ได้เลยเราผัดกันนะครับ
เมื่อกี้ผมเปิดแล้วไง แนะนำสปอนหน่อยอันนี้อันนี้มีสปอนดี
ครับ แล้วดีๆ อันนี้สปอนเป็นผู้เป็นคนมาแล้วนะครับ ลำดับนะครับ เราจะเริ่มเริ่มเล่นจากคนที่มีแต้มสะสมน้อยนะครับ ผมเชิญคุณโอเว่นครับ
ๆสี่พันครับอืม
มาเลยครับคุณโอเว่นครับเลือกมาสี่แผ่นฮะ
บอกเลยนะฮะ สแกน
สแกน สแกน สแกนมา
สแกนไวสแกนดีต้องเคแบงครับ
เคแบงค์ครับผม
เปิดเลย
เคแบงค์สี่สิบไหมคะ สี่สิบไหมคะ สิบครับ สี่สิบ เปิดสวย เปิดสวยนะครับไปต่อครับ
บอก
ใบสองใบสอง
พับได้พับดี Oppo ครับผม
Oppo Find เอ็น สาม Flip นะครับผม สี่สิบไหมครับ สี่สิบไหมครับ สี่สิบ สิบ เป็น ห้าสิบ นะครับผม ใบต่อไปครับ
สองใบครับ สองใบ
กินได้กินดีครับมาม่าครับผม
มาม่านะครับ สี่สิบไหมครับ สี่สิบ สี่สิบ สามสิบ แปดสิบ นะครับผม ใบสุดท้ายครับ
ดูดได้ดูดดี ทูดีแทค ห้าจี ครับ
ดูด ดูดอะไรวะ คนบ้าอะไรดูดซิม ดูดีแทค ห้าจี นะครับผม เอา สี่สิบไหมครับ สี่สิบ นะครับ สี่สิบ สี่สิบ สิบ
เนี่ยแหละครับ ดูดได้ดูดดีครับ เอาไป
เป็นเก้า เก้าสิบ นะครับผม เป็น สองหมื่นเจ็ดพัน แต้มนะครับ อ่า ตอนนี้เป็น สองหมื่นแปดพัน แต้มนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ ขออนุญาตเฉลยทั้งหมดนะครับ
เฉลยเลยครับ
ครับ เปิด ๆ ทุกป้ายเลยครับ ทุกป้ายเลยครับ ไหน สี่สิบ อยู่ไหน นี่ ๆ ๆ ๆ มุมนี้เซเว่น ลำดับต่อไปครับผม เชิญคุณปืนครับ
โอเคครับ
เกมนี้
เอาไปได้เยอะ ๆ นะครับ เอาไปได้เยอะๆ
เกมนี้ เกมนี้เราไม่เร็วครับ
เอ่อ เอาอันนี้แล้วกันนะเอสโคล่าครับ
เอสโคล่าครับ สี่สิบ ไหมครับ
สี่สิบไหม
สี่สิบ สามสิบ ครับ
เอ่อเอา เค เอฟ ซี
เค เอฟ ซี นะครับ สี่สิบ ไหมครับ สี่สิบ เป๊ะเลย
อ่า
แต่รวมกันนะครับ
สิงห์คอร์ปอเรชั่นครับ
สิงห์คอร์ปอเรชั่นครับผม สี่สิบ ไหมครับ สี่สิบ เออ
อ่าเซเว่นอีเลฟเว่นครับ
เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ สี่สิบ ไหมครับ สี่สิบ ยี่สิบ
ร้อยหนึ่ง
ร้อย ครับ สามหมื่น แต้มครับ
เป็นสี่หมื่นสามการันตีแล้วว่าโอเว่น บ๊ายบาย
เซเว่นโอเว่นนะครับ ตกรอบนะครับ
เท่ากับหมีตอนนี้มีอยู่สองหมื่นต้องการสองหมื่นสาม
สองหมื่นสาม ซึ่งต้องได้กี่ใบ
หกสิบไปแปดสิบแต้ม
อย่างต่ำแปดสิบ
อืม
ดู
ต้องลุ้นตรง
แปดสิบขึ้น
ดีๆเนี่ย
นี้นะครับ
ไม่ยากมากถ้ามึงไม่
ไม่ยาก
ถ้ามึงไม่เจอสิบหรือยี่สิบอะ
คุณอย่าหมิ่นดวงผม คุณอย่าดูถูกดวงผม
<chuckles>
อืม
ครับผม
เรื่องนี้ผมถนัดอยู่แล้ว
ผม ผมไม่น่าจะหมิ่นคุณอยู่แล้ว ผม ผมไม่เคยหมิ่นดวงคุณ
ครับผม
เพราะมันเป็นเรื่องของคุณอยู่แล้ว
มันคือดวงของคุณ
ใช่
ผมแค่แนะนำ
เออมันเป็นดวงผม ดวงผม ดวงผม นะ เอาเริ่มเอาเลย
เอาให้ได้อย่างเอาให้ได้อย่างต่ำครับ แปดสิบ คะแนนเข้า เพื่อให้เข้าไปชิงล้านเลยนะครับ
ทีละใบครับมา
อ่ะเนสกาแฟครับ
เนสกาแฟครับผม สี่สิบ ไหมครับ สี่สิบ
เนเซฟ
ยี่สิบ
เอ้ย เปิดได้ดีมา
เอาแล้ว
เริ่มมีกลิ่นเริ่มมีกลิ่น สกอตลังนกครับ
ก๊อตรังนกแท้ครับผม สี่สิบ ไหมครับ สี่สิบ
นี่
เย้
เอ้ย
ต่อต่อเลยต่อเลย
อันตีละมา เพื่อนหลังตีมาอ่าทูดีแท็ก
กลายเป็นหกสิบแล้วครับ ทรูดีแทค ห้าจี สี่สิบ ไหมครับ สี่สิบ
เอ้ย
สามสิบ
ได้แล้วได้แล้วเล่นต่อเล่นต่อ
นี่
เป็นต่ออีกใบหนึ่ง
อีกใบหนึ่ง
มาสุดท้ายเซเว่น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 มา
เซเว่นอีเลฟเว่นครับผม สี่สิบ ครับ สิบ
อือหือ
ดูแต้มดีมากแต้มสวยมาก
อีกสามหมื่น แต้มนะครับ บวกกันนะครับเป็น ห้าหมื่น แต้ม โอเค ผู้ที่เข้ารอบของเรานะครับ ไปชิงโบนัส หนึ่งล้านบาทจาก Oppo Find เอ็น สาม Flip นะครับ คุณหมีสุภกร
ขอบคุณครับผม
เอาไปเลยห้าหมื่นบาทการันตี
ครับ อ่า อันดับหนึ่งนะครับ ก็คือคุณหมีนะครับ รับเงินสะสมไปก่อน ห้าหมื่น บาทครับ
ดูที่เหลือหน่อยดูที่เหลือ
ขอบคุณครับ
เฉลยหน่อย เฉลยหน่อยนะครับ ดูนะครับ
โอ้โห
นี่ สี่สิบ อยู่มุม มุมนี้ มุมนี้นะครับ
โอ้โห
อ้าว แน่นอนนะครับ คุณหมีมีเงินการันตีไปแล้ว ห้าหมื่น บาทนะครับ คุณปืนซึ่งเป็นที่สองนะครับ ผมรับไปเลยครับ สี่หมื่นสามพัน เปโซครับ
อุ้ยไม่แย่สองหมื่นเจ็ดสองหมื่นเจ็ด
เปโซที่ฟิลิปปินส์เป็น สองหมื่นเจ็ด หน่อยหนึ่ง
อุ้ย กำลังเยอะเยอะดีเยอะอยู่เยอะอยู่
ส่วนโอเว่นครับ เป็นอันดับที่สามของเราในวันนี้ เป็นบ๊วยของเราในวันนี้นะครับ ก็มีเงินติดตัวกลับบ้านไปเหมือนกันครับ รับไปมี สองหมื่นแปดพัน แต้ม ก็รับไป สองหมื่นแปดพัน ดองครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยค่ารถสองแถวอะ
อ๋อ นั่งสองแถวเอาเนาะ
อืมใช่ครับ
ขอบคุณขอบคุณทั้งคู่ด้วยนะ
อะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณปืนและคุณโอเว่นนะครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับ
จะได้มาลุ้น มาลุ้นกันร่วมกับคุณหมีนะครับ ว่าคุณหมีจะสามารถคว้า หนึ่งล้านบาทจาก Oppo Find เอ็น สาม Flip นะครับ ได้หรือไม่ สักครู่ GAMESHOW NAJA ฉันมาแล้วจ้า